สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะคุยกับตัวจริงวันนี้พาไปคุยกับตัวจริงที่จังหวัดระยองค่ะ เราต้องกลับไปตรวจสอบกันสักหน่อยค่ะ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้ว เราคุยถึงสถานการณ์ในจังหวัดระยอง พอมีข่าวว่ามีทหารอียิปต์ติดเชื้อโอ้โห คนนี้ยกเลิกกันหมดเลยนักท่องเที่ยวนี่ยกเลิกโรงแรมยกเลิก ทัวร์ยกเลิกอะไรหมดเสียหายกันไปเยอะเลยทีเดียวนะคะ แต่หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปผลตรวจโควิดสบคแจ้งออกมาแล้วนะคะ ไปตรวจทั้งหมด หกพันห้าร้อย กว่าคนนะคะ ผลออกมาเป็นลบค่ะ หกพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด คนผลเป็นลบ แสดงว่าไม่มีใครติดเชื้อโควิดในระยองยังไม่พบเลย สถานการณ์วันนี้ระยองปลอดภัยแล้ว คนจะกลับไปเที่ยวหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะคุยกันนะคะ วันนี้คนที่จะมาคุยกับดิฉันนี้นะคะ นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดระยองค่ะ คุณชยุทธชัยตระกูลทองนะคะหมาดหมาดค่ะ เพิ่งคุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดไปประชุมมาออกจากห้องประชุมมา ชวนกันมาคุยเลยค่ะว่าชวนกันไปเที่ยวจังหวัดระยองกันนะคะ วันนี้นะคะ ผลการตรวจนั้นนะคะ ไม่มีใครติดเชื้อระยองยังปลอดโควิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ สวัสดีค่ะคุณชยุทธค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับ
ค่ะ ทราบว่าคุณชยุทธนี่วันนี้เพิ่งไปคุยกับทางจังหวัดมาใช่ไหมคะ เพิ่งไปประชุมมาใช่ไหมคะ
ครับคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประชุมหน่วยราชการแล้วก็หน่วยเอกชนเพื่อหารือกันครับ เพราะว่าจังหวัดระยองเราเนี่ยเมื่อวันเราเกิดวิกฤตโควิดเมื่อวันที่สิบเอ็ด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ท่านนายกตู่เนี่ยลงมาจังหวัดระยองวันที่สิบห้า
ค่ะ
แล้วก็วันที่สิบเจ็ดท่านรัฐมนตรีช่วยแถลงข่าว
ใช่
เกี่ยวกับจังหวัดระยองเกี่ยวกับโควิดตอนนี้จังหวัดระยองของเราเนี่ยสถานการณ์ปลอดภัยไร้โควิดครับเราตรวจไป
ค่ะ
หกพัน กว่าคนแล้ว
อืม
ที่ผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงในห้าง ดีวาลีไอโรงแรมดีวาลีห้างพัชชั่นแหลมทองแล้วก็ที่เซ็นทรัล
ค่ะ
เราได้ตรวจไปทั้งหมด หกพัน กว่ารายแล้วตอนนี้ปรากฏว่าเป็นลบไม่มีใครติดโควิดเลยแม้แต่รายเดียวครับ
อืม ค่ะ คือผลตรวจออกมาล่าสุดและกลุ่มเสี่ยงที่ระยองดีวารีก็ไม่มีใครติดเชื้อ และคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงเนี่ยเขาก็เอาไปกักตัวไว้แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเอาไปกักตัวไว้ครับ
อ่า ค่ะ แล้วก็ประชาชนที่ไปตรวจที่มีรถตรวจเคลื่อนที่ สบคก็แถลงผลแล้วว่าตรวจไป ห้าพัน เออ ขออภัยค่ะ หกพันห้าร้อย กว่าคนนั้นไม่พบเชื้อสักคนหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับไม่ไม่มีพบเชื้อเลยครับ
อ๋อ อ๋อ เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าวันนี้เนี่ยระยองปลอดภัยแน่นอนและ แล้วก็ยังรักษาสถิติปลอดโควิดมาร้อยกว่าวันได้ไหมคะคุณชยุทธคะ
ได้ได้ครับสามารถยืนยันได้เมื่อสักครู่นี้ที่ที่ประชุมที่จังหวัดนะครับท่านผู้ว่าก็ยืนยันครับแล้วก็เชิญ
เออ ค่ะ
ไอ้กรมควบคุมโรคของของจังหวัดระยองมาชี้แจงด้วยครับตอนนี้เรายืนยันในเบื้องต้นได้ว่าจังหวัดระยองเนี่ยปลอดภัยโควิด
อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อวันที่ สิบเจ็ด นะครับรัฐมนตรีช่วยสาธิตปิตุเตชะก็ได้แถลงข่าวที่พัชชั่นครับ วันนั้นเชิญสาธารณสุขมาด้วยแล้วก็เชิญนายกอบจมาด้วยท่านนายกอบจบอกว่าถ้าใครติดโควิดในจังหวัดระยองเนี่ย
ค่ะ
ท่านจะยินดีจ่ายให้ หนึ่งแสน บาทเลยครับ
เออ ค่ะ
อันนี้เป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าจังหวัดระยองปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เป็น
อยากให้มั่นใจครับว่าว่าจังหวัดระยองเราเนี่ยไม่มีโควิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ่า เป็นการยืนยันและก็สร้างความเชื่อมั่นด้วย ใช่ไหมคะ เพราะว่ามีการตรวจจริง มีการตรวจจริง ตรวจไปตั้ง หกพันห้าร้อย คน คนที่เกี่ยวข้อง คนที่เข้าไปเดินในห้างแฟชั่น ใช่ไหมคะ แล้วก็คนที่เกี่ยวข้อง น่าจะเกี่ยวข้องเนี่ยตรวจหมดแล้ว ไม่ ไม่พบเชื้อด้วย อันนี้เป็นการรายงานในที่ประชุมเมื่อสักครู่นี้ที่คุณชยุทธเพิ่งออกมาเนี่ย พอมีรายงานแบบนี้ออกมาเนี่ยในจังหวัดเนี่ยระวางแนวทางว่าจะทำอย่างไรต่อไปเพื่อฟื้นฟูระยองกลับมาคะ
ครับประเด็นนี้ก็มีการพูดคุยกันครับ
อืม
เราก็ผมได้ถามทางคณะกรรมการแล้วก็ที่ประชุมไปว่า ไอ้วันหยุดยาวที่เราจะถึงเนี่ยครับ
อืม
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ที่รัฐบาลประกาศให้หยุดยาวเนี่ยครับจังหวัดเราจะมีมาตรการอะไร เยียวยาแล้วก็มีมาตรการอะไรจะให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวท่านผู้ว่าก็จะมีกิจกรรมวันที่
ค่ะ
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ก็จะมีอาหารครับ
อืม ค่ะ
อาหารสด นะครับเป็นเขาเรียกเป็นเทศกาลอาหารสดระยองอยู่ที่สนามกีฬาครับอันนี้เป็นมาตรการที่หนึ่งแล้วก็ททท.ร่วมกับเซ็นทรัลนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
จะมีเทศกาลอาหารเช่นกันแต่เป็นเทศกาลปูนะครับอาหารเป็นปู
ค่ะ อ่า โอ้โห ค่ะ
ครับ
อ่า
ที่เซ็นทรัลยี่สิบสี่
ค่ะ
หรือยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดเนี่ยครับที่เซ็นทรัลครับ
โอ้ย ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด
จะมี
ค่ะค่ะ
ครับวันหยุดนะครับ
ค่ะ
อันเนี้ยแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมี เดือนเดือนสิงหานี่จะมีเยอะครับอันนี้เดี๋ยวรายละเอียดนี่ทางจังหวัดจะแจ้งอีกทีครับ
ค่ะ แต่คือใกล้ๆเนี้ยช่วงวันหยุดลองวิกเอนที่จะถึงเนี้ยคือเสาร์อาทิตย์
ครับ
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แล้วก็หยุดยาวต่อไป ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เนี่ยนะคะ เนี่ย ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เสาร์อาทิตย์เนี่ยที่สนามกีฬากลางเนี่ยจะมีเทศกาลเลยใช่ไหมคะเทศกาลปูเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่
เทศ
ที่ที่สนามกีฬาเป็นเทศกาลอาหารครับ
อ๋อ เทศกาลอาหารสดนะคะ
ครับอาหารทะเลครับ
อ๋อ เทศกาลอาหารทะเลด้วย แล้วก็วันที่ยี่สิบห้า
และอาหารถิ่นนะครับ
ค่ะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด นี้ที่เซ็นทรัลระยองนี่คือจะมีเทศกาลปูเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ อันนี้นี่บอกเลยว่านักท่องเที่ยวไปเที่ยวได้เลย รวมทั้งเรื่องของที่พักล่ะคะ โรงแรมที่พักรถทัวร์รถตู้รถโดยสารยังไงอะคะ
ครับก็เรื่องโรงแรมเราก็พูดคุยกันว่าเรายินดีให้มาเที่ยวจังหวัดระยองก็จะมีการลดราคาพิเศษให้อะครับ
อืม
อันนี้อันนี้เรียนเชิญเลยครับแต่ละที่เนี่ยก็จะมีราคาพิเศษให้แล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวในจังหวัดระยองในช่วงวันหยุดยาวเนี่ยครับ
ค่ะ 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 ราคาพิเศษเดี๋ยวเราถามก่อนพิเศษยังไง เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยด้วยความที่เอ่อทางกระทรวงการคลังรัฐบาลเนี่ยเขาก็มีมาตรการเราเที่ยวด้วยกันถูกไหมคะ
ครับครับ
ใช่ไหมคะ แล้วโรงแรมในจังหวัดระยองเนี่ยทั้งแปดอำเภอในจังหวัดระยองเนี่ยได้เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันด้วยหรือเปล่าคะ
ก็มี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 เข้าด้วยครับเพราะว่า
อืม
มีข้อจำกัดว่าโรงแรมบางแห่งก็เข้าไม่ได้แต่โรงแรมที่เป็นของสมาชิกของสมาคมเนี่ยครับก็เข้าร่วมได้เกือบหมดต้องมีใบอนุญาตโรงแรมถึงจะเข้าร่วมได้ครับในมาตรการอันนี้ครับก็ต้องดูใน
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ของทททกับกรุงไทยกระเป๋าตังอะไรเนี้ยมันก็จะสามารถเช็คได้ว่าโรงแรมไหนเข้าร่วมบ้างครับ
อ๋อ ค่ะ คือโรงแรมที่เข้าร่วมเนี่ยจะต้องเป็นโรงแรมที่มีใบอนุญาตประกอบอ่าประกอบกิจการโรงแรมถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่
อ๋อแต่ก็จะมีโรงแรมที่เป็นอาจจะโรงแรมขนาดเล็กที่เป็นลักษณะรีสอร์ทหรือว่า Airbnb อะไรอย่างนั้น ก็ยังสามารถที่จะจองแล้วก็ไปพักได้ตามปกตินะคะ
ครับได้ครับพักได้ตามปกติเลยครับ
ค่ะ ค่ะ แต่อย่างนี้ค่ะท่านผู้ว่าเออไม่ใช่ขออภัยค่ะ ท่านนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดระยองคุณชยุทธคะอยากจะให้เอ่อสร้างความมั่นใจว่าเราได้กำชับผู้ประกอบการโรงแรมยังไงบ้างคะถึงเรื่องของการปลอดเชื้อการป้องกันนะคะ
ครับเมื่อสักครู่นี้ก็ท่านว่าให้นโยบายว่าให้ปฏิบัติโดยเคร่งครัดนะครับตามมาตรฐานของกรมควบคุมโรคครับ
อ๋อ ค่ะ อืม
คือหนึ่งใส่หน้ากากอนามัยสองเว้นระยะห่างสามล้างมือบ่อยๆอันนี้ครับ
อืม ค่ะ
มาตรการนี้ก็ยังต้องใช้อยู่ครับ
ค่ะอ๋อสำ
ครับก็แนะนำให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่ระยองแต่โดยตอนนี้เรารับประกันได้ว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับแล้วถ้าพ้น สิบสี่ วันคือวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีแถลงข่าวใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับ
อ๋อ อ๋อ หมายความว่าวันที่ ยี่สิบสี่ คือวันศุกร์ที่จะถึงเนี่ย จะครบ สิบสี่ วันก็คือระยะฟักตัวของโรคแล้ว
ครับ
เอ่อ ถ้าเกิดว่าถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ย เรามั่นใจว่าปลอดเชื้อ ไม่มีใครติดโควิด ตามกระแสความตื่นตระหนกก่อนหน้านี้ แถลงข่าวใหญ่วันที่ ยี่สิบสี่ เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเห็นท่านผู้ว่าบอกจะมีการแถลงข่าวจะเชิญสื่อมวลชนทั้งหมดมาแล้วก็จะมีกิจกรรมอะไรในวันนั้นเดี๋ยวท่านผู้ว่าจะแถลงอีกทีครับเมื่อสักครู่นี้กำลังประชุมกันก็ยังไม่ได้สรุปว่าจะทำแบบไหนแต่ท่านบอกว่าจะต้องมีการแถลงอะไรสักอย่างหนึ่งครับ
อ๋อ ค่ะ เออ อ๋อ แต่ถ้าแถลงวันที่
เนี่ยครับ
ยี่สิบสี่ เนี่ย เกิดคนเขาอยากจะไปเที่ยวเขาก็ต้องจองโรงแรมก่อนไง ใช่ไหมคะ
ครับสามารถจองได้เลยครับจองมาได้เลยครับตอนนี้ครับ
เออ จองนี้นี่ตอน
อยากเชิญชวน
ค่ะ
เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาได้ทั้งหมดเลยครับ อันนี้
ค่ะ
ยินดีครับ ระยองมีความพร้อมครับทุกด้านตอนนี้ครับ
เออ ค่ะ เดี๋ยวก่อนคุณชยุทธแล้วคนที่เขาจองไว้ก่อนหน้านี้คนที่เขาเคยจองไว้กะว่าจะไปเที่ยววันหยุดยาวสี่วันแล้วตอนนั้นเขาก็ตกใจเขายกเลิกการจองไปแบบนี้เนี่ยเขาจะกลับไปจะมีค่าปรับจะมีอะไรได้ไหมจะกลับไปจองตามที่เคยจองไว้ได้ไหมคะ
ครับยินดีเลยครับจองได้ตามปกติเลยครับไม่มีค่าปรับมีแต่จะมีส่วนลดด้วยครับถ้าเกิดในช่วงนี้นะครับ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ได้ข่าวว่าการจองเริ่มทยอยมาเรื่อยๆแล้วครับถ้าช้าอาจจะเต็มนะครับอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่รับรองว่ามาได้สะดวกครับราคาพิเศษแล้วก็คุณภาพดีครับไม่ต้องห่วงเลยครับอันนี้
อืม อ๋อเหรอ อ๋อ อ๋อค่ะตอนนี้คือการจองเนี่ยเริ่มทยอยกลับมาละโรงแรมเนี่ยเริ่มได้รับเอ่อการจองและผ่านทางแอปต่างๆหรือโทรศัพท์มาจองนี้เริ่มทยอยมาแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับเริ่มเริ่มเริ่มมีเข้ามาแล้วครับ
อ่า ค่ะเฉพาะในระยองเนี่ยนะคะที่ที่แบบว่าเป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างที่อำเภอเมืองที่บ้านเพที่เสม็ดอะไรอย่างเงี้ยโรงแรมเราเรามีสักประมาณกี่โรงแรมคะโรงแรมที่พอต้อนรับนักท่องเที่ยวอะค่ะ
ครับเมื่อเมื่อสักตอนนี้ระยองในในระยองมีโรงแรมประมาณ
มีเยอะไหมคะ
หนึ่งพัน โรงแรมนะครับแต่ที่ถูกต้องตามกฎหมายที่มีใบอนุญาต
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย โรงครับ
อ๋อที่มีใบ
ที่ไม่มีส่วนใหญ่จะอยู่ในที่เกาะเสม็ดเพราะมันเป็นเขตอุทยานไม่สามารถจะทำใบอนุญาตได้ครับ
อ่าเชิญ อืม ค่ะแต่ว่าเกาะเสม็ดเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่เป็นข่าวเพราะฉะนั้นเนี่ยกลับไปเที่ยวได้เสม็ดก็ปลอดภัยใช่ไหมคะ
ครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะคุณชยุทธคะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาถ้าเราไปเที่ยวนอกจากการจองโรงแรมละความมั่นใจเวลาเราไปกินอาหารตามร้านอาหารร้านอาหารทะเลเอ่อจะไปซื้อผลไม้อะไรอย่างเงี้ยเราต้องเข้มงวดกับร้านอาหารด้วยหรือเปล่าคะเรื่องความปลอดเชื้อค่ะ
ครับมาตรการใช้มาตรการเดียวกันหมดเลยครับเพราะว่าร้านอาหารก็ดีโรงแรมก็ดีนะครับต้องใช้มาตรการเดียวกันครับต้องเข้มเข้มข้นครับ
อืม อ๋อ ค่ะอ๋อค่ะ แต่อย่างนี้ดิฉันขอย้อนไปหน่อยนะคะ เมื่อช่วงที่เกิดความสับสนอะเรียกว่าความสับสนจนแบบยกเลิกกันไป ไม่ใช่ยกเลิกแค่โรงแรมนะ ร้านอาหารหรือว่าออเดอร์ต่างๆ ขนมที่ต้องอะไรอย่างเงี้ย อะไรที่ไปจากระยองเนี่ยลูกค้าไม่รู้ละยกเลิกหมดเลย ตอนนั้นก็ยอมรับว่าเสียหายถูกไหมคะ เพราะว่าบางทีก็มีการสั่งซื้อของสดไว้แล้ว
ครับ
พอประเมินมูลค่าความเสียหายจากสัปดาห์ที่แล้วได้ไหมคะ
ครับก็ก็เสียหายไปเยอะครับแต่ตอนนี้ถ้าจะประเมินเป็นตัวเลขก็คาดว่าเป็นหลักหนึ่งร้อยล้านขึ้นนะครับเพราะว่า
โอ้
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วประชุมกับหอการค้าเพราะเรื่องตัวเลขเนี่ยหอการค้าจะเป็นคนรวบรวม
ค่ะ ค่ะ
ครับก็น่าจะเสียหายเยอะครับแต่ก็ต้อง
อ๋อ อ่า เชิญ
เตรียมการนะครับต้อง ทำใจอะครับเพราะมันไม่สามารถจะทำยังไงได้ครับ
ต้องทำ อ๋อเราก็ทำใจเนาะถือว่าเสียหายไปแล้วก็ผ่านไปแต่ตอนเนี้ยรองรับนักท่องเที่ยวสำหรับเอ่อช่วงวันหยุดยาวแล้วใช่ไหมคะ
ครับทุกคนก็
เออ
เตรียมเตรียมพร้อมสำหรับสมาชิกของสมาคมแล้วก็ของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดระยองเนี่ยก็ได้ประชุมหารือกันหลังจากผมคุยกับทาง ท้องเสร็จเนี่ยผมก็ต้องเข้าไปประชุมอีกครับเพราะพรุ่งนี้จะมีวันที่ยี่สิบสองก็ต้องไปนำเสนอกับกรรมาธิการรัฐสภาอีกครับว่าปัญหาของเราเกิดอะไรแล้วทางรัฐบาลจะเยียวยาอะไรเราได้บ้างอันนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อวันที่ยี่สิบสองจะมาคุยที่รัฐสภาคุยเล่าให้ฟังถึงปัญหาและจะพูดถึงเรื่องการเยียวยาด้วยเหรอคะ
ใช่ครับเพราะว่า
อ๋อ
เราต้องแจ้งให้ให้ทาง กรรมาธิการทางรัฐบาลทราบว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นเราต้องไปชี้แจงครับ
อืม ค่ะ เอ่อถ้าพูดถึงการเยียวยานี่เออดิฉันจำคำเอ่อท่านนายกรัฐมนตรีก็ถามกลับผู้สื่อข่าวเมื่อวันที่ท่านไประยองท่านถามว่าจะให้เยียวยาใครอังั้นถ้าอย่างนี้ดิฉันถามทางด้านของนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดระยองถ้าจำเป็นต้องเยียวยาถามว่าควรจะเยียวยาใครคะที่จังหวัดระยองอะค่ะ
ครับ
เออ
คือในความเป็นจริงแล้ว
เออ
มันไม่ได้กระทบ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือคนใดคนหนึ่ง
อืม
มันกระทบผู้ประกอบการทุกสาขาอาชีพเลยครับเพราะในเมื่อนักท่องเที่ยวไม่มาเนี่ยเศรษฐกิจโดยรวมของจังหวัดระยองก็จะ
อืม
แย่ลงนะครับเมื่อแย่ลงถามว่าจะเยียวยาใครมันก็ต้องเยียวยาทุกสาขาอาชีพเราก็สรุปประเด็นได้ว่า
อืม
ถ้าเกิดจะเยียวยาเราก็อยากจะให้ทางรัฐบาลเนี่ยจัดกิจกรรมต่างๆมาลงระยอง
โอ
ตอนนี้ท่านรัฐมน้ตรีช่วยก็ประสานงานไปที่
ค่ะ
ทางรัฐบาลแล้วรัฐบาลทางเราอยากว่าถ้ามีการประชุมถ้าเป็นไปได้อยากประชุมสัญจร
อืม
ให้ทางคณะรัฐบาลมาลงมาเที่ยวมาประชุมที่จังหวัดระยองก็จะทำให้เกิดสร้างความมั่นใจมากขึ้นว่าจังหวัดระยองของเราปลอดปลอดภัยแม้แต่รัฐบาลคณะผู้นำของประเทศก็ยังมาใช้จังหวัดระยองในการประชุมสัมมนากันเลยครับ
อ๋อค่ะคือคำว่าเยียวยาเนี่ยอาจจะไม่ใช่การเอาเงินมาให้จัดสรรเงินมาแต่ให้จัดสรรกิจกรรมใช่ไหมคะ
อันนี้ครับ ใช่ครับใช่
กิจกรรมที่จะให้คนเดินทางมาใช้จ่ายใช้เอ่อเอ่อสาธารณูปโภคต่างๆในในจังหวัดระยองของการท่องเที่ยวต่างๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ให้มาสร้างกิจกรรมฮะ
อ๋อ สร้างกิจกรรมอย่างเช่นอย่างเงี้ยเรามีเทศกาลต่างๆเทศกาลอาหารเทศกาลอาหารสดเทศกาลอาหารทะเล การท่องเที่ยวอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ การสัมมนาการไม่ใช่เฉพาะแต่ภาครัฐภาคเอกชนก็มาจัดสัมมนาได้ อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับใช่ฮะให้มีให้มีการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจในจังหวัดระยองนะครับจะทำให้มันมันดีเศรษฐกิจเราดีขึ้นเพราะปกติก่อนที่จะมีโควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมาเที่ยวจังหวัดระยองเยอะแล้ว
อ๋อ อืม ค่ะ
แต่พอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นปุ๊บเราโดน cancel ไปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ค่ะ
ความเสียหายเกิดขึ้นมากครับ
ค่ะ คุณชยุทธคะ ดิฉันทราบว่าในระยองนอกจากประชาชนทั่วไปละนะคะ ที่เราก็มีธุรกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือร้านค้าทั่วไป ซึ่งคุณชยุทธก็บอกว่ามันได้รับผลกระทบไปทุกฝ่าย แต่ดิฉันทราบว่าที่ระยองเนี่ยเรามีนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ซึ่งก็มีการลงทุนจากต่างชาติจากญี่ปุ่นอะไรด้วยเนี่ย ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกคนที่อยู่ในส่วนนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเขาได้รับผลกระทบด้วยไหมคะ
ครับก็ส่วนภาคอุตสาหกรรมเนี่ยได้รับผลกระทบแต่ไม่มากเท่ากับการท่องเที่ยวฮะเพราะการท่องเที่ยวเนี่ยมันกระทบโดยตรงและมันก็เกี่ยวกับ
อืม อื ม อืม
การเดินทางของคน ทั้งประเทศมาเที่ยวในจังหวัดระยองมาทำธุรกรรมมาทำกิจกรรมต่างๆในระยองปรากฏว่ายกเลิกไปหมดเลยครับ
ค่ะ อ๋อ
ตอนนี้คนที่มาทำงานในจังหวัดระยองก็ใช้ชีวิตตามปกติอยู่แต่ปกติแล้วรายได้ของการท่องเที่ยวในจังหวัดระยองเนี่ยเราก็ต้องการจากคนนอกเข้ามาเที่ยวด้วยส่วนใหญ่ครับ
อืม ค่ะอ๋อก็อาจก็อาจจะกระทบแต่ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะฟื้นตัวกลับคืนมาได้แล้วนะคะเอ่อจากนี้ไปล่ะคะที่บอกว่าพอสี่วันนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกทีว่านักท่องเที่ยวไปเป็นยังไงเศรษฐกิจฟื้นฟูกลับมาหรือเปล่าเราได้วางระยะยาวไหมคะว่าถ้านักท่องเที่ยวต่างชาติยังไม่กลับมาถ้านักท่องเที่ยวจีนยังไม่กลับมานักท่องเที่ยวตะวันตกหรือเอเชียยังไม่กลับมาเที่ยวเนี่ย ฉะนั้นจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีเนี่ยมันก็ต้องมีกิจกรรมเรื่อยๆที่จะดึงคนไทยไปเที่ยวระยองใช่ไหมคะ
ครับเราก็จะทำกิจกรรมต่อเนื่องเมื่อสักครู่นี้ที่ประชุมกันนะครับท่านผู้ว่าก็ให้นโยบายว่าในแต่ละเดือนแต่ละสัปดาห์เนี่ยให้แต่ละภาคส่วนไปคิดกิจกรรมมาเพื่อบรรจุให้มันมีกิจกรรมตลอดเวลา
อ่า อ่าอ่าอ่า อืม ค่ะ
ครับแล้วก็มีโครงการหนึ่งที่ทางหอการค้าได้เสนอก็คือระยองช่วยระยองฮะให้คนในระยองมาช่วยกันฮะ
ระยองช่วยระยอง ค่ะอ๋อคนระยองจะช่วยกันด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับช่วยกันทุกภาคส่วนเลยครับก็จะทำให้มันฟื้นตัวได้เร็วแล้วก็เศรษฐกิจก็จะดีขึ้นด้วยครับ
อืม ค่ะคือในส่วนของจังหวัดระยองอะนะคะเอ่อถ้าพูดถึงการท่องเที่ยวเนี่ย ก็ก็ชัดเจนแล้วว่าไปเที่ยวทะเลไปกินอาหารทะเลแล้วก็ยังมีสวนผลไม้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับส่วนผลไม้
อ่า
ตอนนี้มันหมดฤดูทุเรียนไปแล้วครับเมื่อเดือนที่แล้วครับ
เออ ค่ะ เอ่อหมดทุเรียนเอ่อเอ่อก็ไปแต่แต่ว่าที่ผ่านมาปีปีก่อนๆที่ผ่านมาที่เรามีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยอะนักท่องเที่ยวจีนอะไรอย่างเงี้ยเฉพาะจังหวัดระยองเนี่ยเราต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเยอะไหมคะในแต่ละปีอ่ะ
เยอะครับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะพอสมควรครับ
อ่า อ่า
ก็เรามีรายได้จากการท่องเที่ยวประมาณ สามหมื่น กว่าล้านนะครับ
โอ้สามหมื่นกว่าล้าน ต่อปีใช่ไหมคะที่ผ่านมา
ต่อปีครับ
อ๋อค่ะ
ใช่ครับ ปีนี้น่าจะกระทบกระเทือนไปเมื่อสักครู่นี้ติดลบครับ
อืม
ที่ในที่ประชุมคลังจังหวัดได้แจ้งนะฮะ
อืม ปีนี้
ก็อยากจะ
ปีนี้นี่รายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยจนถึงเดือนนี้ติดลบแล้วเหรอคะ
ครับ ติดลบครับ
อ๋อ
ก็ก็ปิดโดนโควิดตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภามาโดนล็อกดาวน์มาครับ
อืม ค่ะ
คนเข้าข้ามจังหวัดไม่ได้ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็ไม่มาอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่งจะมาคลายล็อกเมื่อหนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับ
เออ ใช่ใช่
ท่องเที่ยวถึงจะเดินทางมาได้
คือเพิ่งคลายล็อกเมื่อหนึ่งกรกฎาคมต้นเดือนนี้เองก็มาติดเรื่องของสถานการณ์ทหารอียิปต์ใช่ไหมมันก็ชะงักไปสัปดาห์หนึ่งนะใช่ไหมคะตอนนี้นี่เราคิดว่ามันน่าจะดีขึ้นแล้วนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
ค่ะเออคุณชยุทธคะจังหวัดอื่นๆจังหวัดท่องเที่ยวอื่นๆอย่างเช่นพัทยาเชียงใหม่ภูเก็ตกระบี่เนี่ยมันก็มีข่าวว่าผลกระทบถึงโรงแรมถึงผู้ประกอบการโรงแรมบางโรงแรมเขาไปไม่ไหวมีการประกาศขายกิจการมีการประกาศหยุดกิจการเลิกจ้างไปเยอะละที่ระยองมีปัญหาแบบนี้บ้างไหมคะ
ครับ ที่ระยองของเรายังโชคดีครับว่า
อืม
ผู้ประกอบการส่วนใหญ่จะเป็นคนท้องถิ่นแล้วก็ประกอบมานาน
อ๋อ ค่ะ
ก็ได้รับผลกระเทือนกระทบกระเทือนครับ แต่ก็ยังไม่มีการขายกิจการหรือปิดกิจการไป มีเมื่อต้นต้นเดือนที่แล้ว ต้นเดือน
อืม
พฤษภาครับ
ค่ะ
มีโรงแรมหนึ่งในจังหวัดระยอง ระยองซิตี้ครับก็ประกาศว่ารับภาระไม่ไหวก็ขอหยุดกิจการครับ ไปหนึ่งโรงเท่านั้นเองครับ นอกนั้นก็ยังไม่มีครับ
อ๋อ
โดยรวมนะฮะ
มีระยองซิตี้ที่ประกาศหยุดไปใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับที่เป็นข่าวอยู่อะครับ อันนี้ครับ
อ๋อเอ๊ะแต่ระยองซิตี้ก็ถือว่าเป็นโรงโรงแรมเก่าแก่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ แต่ได้รับผลกระทบจากโควิดเหมือนกันครับ
อ๋อ
แล้วก็ มองว่าตอนนี้เป็นขาลงของการท่องเที่ยวของธุรกิจท่องเที่ยว
อืม อืม
คิดว่าทำธุรกิจตัวอื่นน่าจะได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าหรือยังไง อันนี้ผมไม่ทราบครับ
อืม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 
เป็นรายละเอียดตรงนั้นครับ
ค่ะในฐานะของนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดระยองเนี่ยนะคะเราได้เอ่อขอความช่วยเหลือหรือร้องไปโดยตรงถึงรัฐบาลเรื่องของเงินช่วยเหลือที่มาถึงผู้ประกอบการบ้างไหมคะทั้งผู้ประกอบการท่องเที่ยวเองผู้ประกอบการโรงแรมหรือร้านอาหารของที่ระลึกต่างๆเนี่ย มันมันมีมันมีเงินช่วยเหลือหรือเงินกู้อะไรซอฟท์โลนเนี่ยได้กันบ้างหรือเปล่าคะ
อ๋อ ครับ มาตรการช่วยเหลือของทางรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
มีครับแต่ขอไป ได้น้อยมากครับ คือได้ประมาณตอนนี้ขอไปร้อยรายได้ประมาณสักสิบรายน่าจะได้มั้งครับ
อืม
มันค่อนข้างเข้าถึงยากครับ
อ๋อ
อยากฝากเรื่องนี้ไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่และรัฐบาลด้วยครับ
อ๋อ
ขอให้ผ่อนปลนเรื่องเงื่อนไข
ค่ะ อ๋อ
ให้เห็นแก่ผู้ประกอบการบ้าง ถ้าเอาเงื่อนไขทุกข้อนะครับ ผู้ประกอบการก็คงจะผ่านมาตรการไปได้ยากครับ
อืม ก็คือพูดแล้วเหมือนกับว่าขอไปแล้วเนี่ยได้แค่สักสิบเปอร์เซ็นต์เนาะที่ได้ใช่ไหมคะ
ครับได้ครับใช่ครับ
อืม เพราะว่าอย่างนี้คนที่ติดเงื่อนไขต่างๆ ทั้งเรื่องของเอกสารเรื่องของบัญชีเรื่องของอะไรต่างๆอย่างเงี้ย บางทีโรงแรมที่อาจจะไม่ได้เป็นโรงแรมใหญ่เขาก็ไม่ได้มีเอกสารอะไรพร้อมแบบแบบที่เงื่อนไขต่างๆต้องการอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับใช่ฮะ
อ๋อ อยากจะให้ผ่อนปรนเรื่องนี้ด้วย เรื่องเงื่อนไขในการขอเงินกู้ซอฟท์โลนของรัฐบาลใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับ อันนี้สำคัญมากเลยครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเงินทุนหมุนเวียนนะครับ ผู้ประกอบการรายไหนที่มีทุนเยอะก็จะอยู่ได้สายป่านยาว
อืม
แต่ถ้าทุนน้อยๆก็จะกระทบกระเทือนหนักครับ
ค่ะ
อันนี้
โอเคค่ะ เดี๋ยว เอ่อ คุณชยุทธบอกว่าเมื่อกี้ประชุมที่ศาลากลางจังหวัด และตอนนี้เนี่ยกำลังจะไปประชุมต่อที่จะประชุมต่อนี่ประชุมอะไรคะ
ครับเนี่ย ก็ประชุมเหตุการณ์ที่ไปประชุมวันนี้เพื่อสรุปวันที่ยี่สิบสองเนี่ยเราต้องนำเรื่องที่เราคุยกันทั้งหมดเนี่ยแล้วก็คนเดือดร้อนทั้งหมดเกี่ยวกับผู้ประกอบการการท่องเที่ยวเนี่ยไปเสนอที่รัฐสภาครับ อย่างนั้นถ้ายังไงผมจะอาจจะต้องขออนุญาตแล้วครับ เพราะว่าสิบแปดนาฬิกาผมต้องเข้าที่ประชุมแล้วครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณชยุทธคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับยินดีครับ ครับครับ
คุณชยุทธชัยตระกูลทองนะคะ
ครับสวัสดีครับ
นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดระยองนะคะ คือที่เชิญคุณชยุทธมาคุยวันนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็คุยกัน โอ้โห เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เครียดกันมาก ตัวเราเองคนอ่านข่าว ไม่ ไม่ใช่คนระยอง เราก็เครียดด้วย เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าถ้าจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งเนี่ยเขากระทบ มันก็อาจจะกระทบกันไปหมดนะคะ ทั้งประเทศนะคะ ก็ช่วยกันค่ะ มีข่าวอะไรก็ช่วยกัน แล้ววันนี้ที่บอกว่าข่าวที่ระยองเนี่ยนะคะ ตรวจนะคะ ตรวจหาเชื้อ ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วก็เริ่มตรวจตั้งแต่วัน วันที่ สิบสี่ ใช่ไหมคะ เริ่มตรวจแล้วก็มีการทยอยบอกผลไปแล้วนะคะ รวมทั้งเนี่ยทางสบคเขาก็มีการใช้ข้อมูลจากแอปไทยชนะ มีการส่ง เอส เอ็ม เอส ไปถึงคนที่ เอ่อ ได้เข้าไปเดินในห้างแพชชั่นในช่วงนั้น ได้เข้าไปเกี่ยวข้องมีความเสี่ยงเนี่ย เรียกมาตรวจค่ะ เรียกมาตรวจแล้วนะคะ ตรวจไปทั้งหมด หกพันห้าร้อยเอ็ด คน ผลออกมาเนี่ย หกพั พันสองร้อยแปดสิบเจ็ด คนผลเป็นลบ ผลลบก็คือว่าไม่มีเชื้อโควิดนะคะ การตรวจนั้นไม่มีเชื้อโควิด ตอนนี้มีแค่ สองร้อยสิบสี่ คนที่รอผลอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลออกมาแบบนี้เนี่ยก็คลายกังวลได้ในระดับหนึ่งค่ะว่าที่จังหวัดระยองนั้นแม้ว่าจะมีข่าวออกมาว่ามีทหารอียิปต์ติดเชื้อมาเดินเนี่ยนะคะ แต่ถ้าเราดูจากภาพเนี่ยจะเห็นว่าทหารอียิปต์ที่เขาเดินเนี่ยเขาก็ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ แสดงว่าตัวเขาก็ป้องกันตัวในระดับหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นอัตราการแพร่เชื้อ หรืออัตราการติดเชื้อมันต่ำแล้วก็ผลของการตรวจเชื้อออกมาก็เป็นอย่างนั้นจริงว่าไม่มีคนติดเชื้อจากเหตุการณ์นี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ระยองประกาศว่าระยองปลอดภัยแล้ว นักท่องเที่ยวเดินทางไประยองได้ ใครที่เคยจองกลับไปจองได้อย่างเดิม ใครที่เคยวางแผนจะขับรถไประยองไปได้เหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้นะคะ เขาก็จะมีการจัดนี่เลยค่ะ เทศกาลนะคะ เทศกาลอาหารสด อาหารทะเล ที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยอง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นี้ เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนะคะ รวมทั้งททท.ร่วมกับเซ็นทรัลระยองนั้นนะคะ ก็จัดเทศกาลอาหารประเภทปู อ่า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด รับช่วงวันหยุดยาวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไปได้ค่ะ ระยองปลอดภัย และระยองเนี่ยเขาไม่ใช่ปลอดภัยแค่ช่วงนี้ เขาปลอดโควิดมาร้อยวันแล้ว เกินร้อยวันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าคนระยองนั้นก็ป้องกันตัวเองดีนะคะ แล้วก็มีการดูแลเรื่องการป้องกันเรื่องการปลอดเชื้อได้นะคะ กลับไปเที่ยวระยองได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ก็คุยกันแบบนี้ค่ะ นี่คือความจริงที่เราเอามาพูดกันนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือว่าความตื่นตระหนก ความวิตกกังวลต่างๆนั้นสำหรับจังหวัดระยองนั้นก็หมดไปแล้วนะคะ กลับมาใช้ชีวิตปกติ แต่ก็ยังต้องอยู่ในความไม่ประมาท ยังต้องป้องกันตัวเอง ล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย ไม่ใช้ของร่วมกันค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันค่ะว่าราคาทองพุ่งสูงขึ้นเกือบจะถึง สองหมื่นแปดพัน บาทแล้วนะคะ เป็นอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหน คนจะซื้อทองนี่ตายแล้วตอนนี้เงินไม่พอจะทำอย่างไร พักสักครู่เดี๋ยวมาคุยกับประธานกรรมการห้างทองแม่ทองสุขค่ะ ถ้าดูแล้วชอบเนื้อหาเรื่องราวที่เรานำเสนอในช่อง Why Us นะคะ ช่วยกันกดถูกใจ ใน Facebook ของ Why Us หรือถ้าในช่อง YouTube กด Subscribe กดติดตามกันนะคะ กดค่ะ ชอบกดค่ะ ถูกใจติดตาม ถูกใจติดตาม สนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆออกมาแบบนี้บ่อยๆ สม่ำเสมอ ถูกใจติดตาม ถูกใจแล้วก็ติดตามค่ะ